สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับช่อง Hooligan คนบ้าบอล วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่วง Hooligan คอบอลสูง ก่อนที่เราจะไปรับชมทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ เว็บค่าน้ำดีอันดับหนึ่งของไทย มีครบจบทุกลีกต้องที่นี่ที่เดียว Database 63 แอดไลน์ได้เลยนะครับ @hg63
วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้วันพุธที่ 21 กันยายน 2565 พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคอบอลสูง แม้ช่วงนี้จะเป็นเบรกให้กับทีมชาติ แต่ก็ยังมีลีกฟุตบอลที่น่าสนใจกันอยู่ ซึ่งวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่น รอบรองชนะเลิศนัดแรก และศึกเคลีก 2 ของเกาหลีใต้กันนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ เป็นศึกเจแปนลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกเรามาพูดคุยกันคู่แรกเป็นการพบกันระหว่างฟุกุโอกะเปิดบ้านต้อนรับซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา ผลงานพบกัน 6 นัดหลังสุดเป็นทางด้านฮิโรชิมาทำได้ดีกว่า โดยเอาชนะไปได้ถึง 4 ครั้ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านฟุกุโอกะเอาชนะได้เพียง 1 ครั้ง ซึ่งทั้งสองเสมอกัน 1 ครั้ง โดยผลงานพบกัน 6 นัดหลังสุดฟุกุโอกะยิงได้ 5 ประตู ส่วนทางด้านทีมเยือนฮิโรชิมากระทุ้งไปถึง 14 ประตูด้วยกันเลย โดยนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านฮิโรชิมาบุกมาเอาชนะฟุกุโอกะได้ถึงถิ่น 3-1 มาเช็คฟอร์มการเล่นของทางเจ้าบ้านฟุกุโอกะ 6 นัดหลังสุดกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างย่ำแย่เลยทีเดียว ไม่ชนะใครมาติดต่อกัน 5 นัด เพิ่งมาปลดล็อกนัดที่ผ่านมา โดยเปิดบ้านเอาชนะซึมิสุเอสพัทไป 3-2 ในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างซานเฟรชเซ่ฮิโรชิมาชนะติดต่อกันมา 4 นัด แต่ก็มาสะดุด 2 นัดหลังสุด โดยนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับนาโกย่าแกมปัส 0-0 มาดูสถิติข้อมูลการทำประตูของทั้ง 2 ทีมในรายการญี่ปุ่นลีกครับกันโดยเฉพาะเลยนะครับ เจ้าบ้านฟุกุโอกะลงเล่นในบ้านไปแล้ว 5 นัด สกอร์สูงไป 2 นัด และสกอร์ต่ำไป 3 นัด ค่าเฉลี่ยการทำประตูในการเล่นในบ้านอยู่ที่ 1.4 ลูกต่อเกมนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนฮิโรชิมาลงเล่นเกมเยือนไปแล้ว 5 นัดเช่นกัน สกอร์สูงทุกนัดกันเลยทีเดียวนะครับ ค่าเฉลี่ยในการทำประตูเวลาเล่นเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 2.2 ลูกต่อเกม สำหรับเรทราคาสกอร์สูงต่ำคู่นี้เปิดมาอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เชื่อว่าคู่นี้น่าจะออกมาแลกกันอย่างสนุก ราคาสกอร์สูงต่ำก็ไม่แพงมากเกินไปนะครับ โอกาสที่จะยิงกันถึง 3 ลูกมีค่อนข้างสูง แนะนำกดไปเลยนะครับ สกอร์สูงคู่นี้ ไปต่อกันคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ของศึกเจแปนลีกครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกเช่นเดียวกัน เซเลโซโอซาก้าเปิดบ้านต้อนรับอุระเรดไดมอนด์ ผลงานการพบกันของทั้งคู่ 6 นัดหลังสุด เจ้าบ้านโอซาก้าเอาชนะไปได้ 3 ครั้ง ส่วนทางด้านทีมเยือนอุระเรดไดมอนด์เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง และเสมอกันไป 1 ครั้ง ซึ่งผลงานพบกัน 6 นัดหลังสุด ต่างฝ่ายต่างยิงได้กันละทีมละ 5 ประตูนะครับ ฟอร์มการเล่นของทางเจ้าบ้านเซเลโซโอซาก้า 6 นัดหลังสุด แพ้ไป 3 นัด ชนะ 2 นัด และเสมอ 1 นัด ซึ่งนั่นก็คือนัดล่าสุดที่บุกไปเสมอจิเบโลอิวาตะ 2-2 ในส่วนทางด้านทีมเยือน 6 นัดหลังสุด ชนะไป 3 นัด แพ้ 1 นัด และเสมอ 2 นัด ซึ่งนัดล่าสุดในเจลีกบุกไปเสมอโชนันเบลมาเร่แบบไร้สกอร์ 0-0 มาเช็คข้อมูลสถิติการทำประตูของทั้งคู่ในรายการเจแปนลีกครับ เจ้าบ้านโอซาก้าลงเล่นในบ้านไปแล้ว 5 นัด สกอร์สูงไปเพียง 2 นัด และสกอร์ต่ำไปถึง 3 นัด ค่าเฉลี่ยในการทำประตูอยู่ที่ 1.8 ลูกต่อเกม ทางด้านทีมเยือนอุวระเรดไดมอนด์ลงเล่นเกมเยือนไปเพียงนัดเดียวและก็เป็นสกอร์ต่ำ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 1 ลูกต่อเกม ในส่วนอัตราต่อรองสกอร์สูงต่ำของคู่นี้เปิดมาอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ซึ่งดูจากผลงานการพบกัน 6 นัดหลังสุด ยิงกันไม่เกิน 2 ลูก และมานัดนี้ก็เชื่อว่า รูปเกมน่าจะเล่นด้วยกันอย่างระมัดระวัง แนะนำกดสกอร์ต่ำได้เลยครับสำหรับคู่นี้ มาต่อกันที่ศึกเคลีก 2 ของเกาหลีใต้กันต่อนะครับ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่าง FC อันยาง เปิดบ้านพบกับแดจอนฮาน่าซิติเซนซึ่งผลงานการพบกันของทั้งคู่เป็นทางด้านแดจอนทำได้ดีกว่าทางเจ้าบ้านอันยาง โดยเอาชนะไปได้ 3 ครั้งและแพ้ไปเพียงครั้งเดียว และเสมอกันไป 2 ครั้ง แต่ครั้งล่าสุดที่เจอกันเป็นอันยางบุกไปเอาชนะแดจอนถึงถิ่น 3-2 ด้วยกัน อันดับตารางในลีกตอนนี้เจ้าบ้าน FC อันยางอยู่อันดับ 2 ของตารางมี 63 คะแนน ส่วนทางด้านทีมเยือนแดจอนอยู่อันดับ 4 มี 58 คะแนน ฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้าน ชนะ 3 เสมอ 2 โดยแพ้ไปเพียงเกมเดียว แต่ในนัดล่าสุดสะดุดเสมอ ส่วนทางด้านทีมเยือนแดจอน 6 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 เกมเช่นเดียวกัน เรามาดูสถิติข้อมูลของทั้งคู่ อันยางเจ้าบ้านลงเล่นในบ้านไปแล้ว 17 นัด สกอร์สูงไป 7 นัด ในส่วนสกอร์ต่ำอยู่ที่ 10 นัด ค่าเฉลี่ยในการทำประตูเวลาลงเล่นเป็นเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.53 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านทีมเยือนแดจอน ลงเล่นเป็นทีมเยือนไป 17 นัดเช่นเดียวกันนะครับ สกอร์สูงไป 8 นัด และสกอร์ต่ำไป 9 นัด ค่าเฉลี่ยในการทำประตูอยู่ที่ 1.18 ลูกต่อเกมในการเล่นเป็นทีมเยือน สำหรับเรทราคาสกอร์สูงต่ำเปิดมาอยู่ที่ 2.5 ทั้งคู่ต่างอยู่พื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้น คะแนนไม่น่าเป็นห่วงมากนัก ลงเล่นด้วยความไม่กดดันเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสยิงกันเกิน 2.5 ลูก สกอร์สูงจิ้มได้เลยครับ มาปิดท้ายกันสำหรับวันนี้เป็นคู่ที่ 2 ของศึกเคลีก 2 โซอีเรน FC ดวลเดือดกับกยองนำซึ่งผลงานการพบกัน 6 นัดหลังสุด เจ้าบ้านโซอีเรนชนะไป 2 ครั้ง ส่วนทางด้านกยองนำเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง ซึ่งผลเสมอของทั้งคู่อยู่ที่ 3 ครั้งด้วยกันนะครับ อันดับคะแนนในลีกตอนนี้โซอีเรนเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 7 ลงเล่นไปแล้ว 34 นัดมีอยู่ 42 แต้ม อยู่อันดับ 7 ของตาราง ทางด้านทีมเยือนกยองนำลงเล่นไปแล้ว 35 นัด มีอยู่ 47 แต้ม อยู่อันดับที่ 6 ซึ่งตามหลังพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นอยู่เพียงคะแนนเดียวเท่านั้น มาเช็คฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทางด้านโซอีเรนชนะถึง 4 นัด แพ้ไปเพียงนัดเดียว โดยนัดล่าสุดทำได้เพียงแค่เสมอ ส่วนทางด้านทีมเยือน ฟอร์มช่วงหลังตกลงไปเล็กน้อย ชนะได้เพียง 2 เกม และแพ้ไปถึง 4 เกม โดยนัดล่าสุดเล่นในบ้านพ่ายแพ้ไป 3-0 เรามาดูในส่วนสถิติข้อมูลการยิงประตูในลีกของทางด้านเจ้าบ้านโซอีเรนลงเล่นในบ้านไปแล้ว 16 นัด สกอร์สูง 10 นัด และสกอร์ต่ำไป 6 นัด ค่าเฉลี่ยในการทำประตูในการเล่นเป็นทีมเหย้าอยู่ที่ 1.5 ลูก ฟากทีมเยือนกยองนำลงเล่นทีมเยือนไปแล้ว 17 นัด โดยสกอร์สูงไปถึง 12 นัด และสกอร์ต่ำไปเพียง 5 นัดเท่านั้น เรทราคาคู่นี้เปิดมาอยู่ที่ 2.5 ลูก ทีมเยือนอย่างกยองนำจำเป็นอย่างยิ่งต้องเร่งฟอร์มเพื่อกลับไปพื้นที่เพลย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้น มานัดนี้ต้องใส่เต็มที่อย่างแน่นอน ส่วนทางเจ้าบ้านโซอีเรนไม่มีอะไรต้องลุ้นหรือเป็นกังวลแล้ว นัดนี้รูปเกมออกมาสนุกแน่นอนครับ โอกาสยิงกันเกิน 2.5 ค่อนข้างจะเยอะ สกอร์สูงตามคู่แรกได้เลยครับสำหรับคู่นี้ มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับสำหรับทีมตัวเต็ง VIP วันนี้ Hooligan คอบอลสูง เน้นไปที่คู่ของฟุกุโอกะเจอฮิโรชิมาและคู่ของโซอีเลนเจอกยองนำกดสกอร์สูงใส่ปิ๊งครับ 2 คู่นี้ และก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกันด้วยนะครับ มีครบจบทุกลีก ค่าน้ำดีอันดับหนึ่งของไทยต้องที่ Database 63 หรือแอดไลน์กันมาได้เลยนะครับ @hg63 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ